โอ้ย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 พี่น้องเอ้ย Skoter ติด
Vem hade kunnat tro det här?
สวัสดีจ้ะพี่น้องเอ้ย วันนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด Skoter จม วันนี้อากาศเชิงร้อนมาวันสองวันขับมาตกบรุ้มตกกลางสระน้ำ ดีนะน้ำแข็งยังไม่ทันละลายข้างล่าง
Jag tror det.
Jag tror det var ovanför. Även jag tog en liten bad.
Oh, hur ska jag få upp den här sen?
Om du...
Alltså skorna räcker inte.
เราต้องโทรให้คนมาช่วยมาตะลิงอ่ะโนก่อน
Men vem?
Jag har redan tagit loss
Jag svarar inte. Jag ringer sen.
บอกว่าอย่าไปอย่าไปอันนั้นไม่เชื่อดูพี่น้องเอ้ยบอกว่าอย่าขับอย่าขับไปรถจมบึ้มทางนี้ก็ติดทางนู้นก็ติดเอาจะเขาจะมาช่วยขึ้นมาอะไรไงไงมาติดด้วยกันอีกคันน่ะตายตายสงสัยถ้าไม่มีใครมาช่วยสงสัยได้จ้างเฮลิคอปเตอร์มายกขึ้นไม่งั้นก็ร้อนหนาร้อนขับเรือมาเอาอากาศก็ช่างดีดีรถก็มาเสียติดเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินไม่ได้ต้องคานจมเม็ดหนึ่งอะน้ำหนาวมากตีนหนาวจนเป็นน้ำแข็งเปียกด้วยถุงเท้าต้องเจาะรูให้น้ำมันดัน คนมาช่วย จะมาติดเหมือนกันไหมน้อเนี่ย ถ้าติดสามคันก็เอาไม่ไหวดอกเด้อวันเนี้ย เดินไม่ได้มันจม คอยดูเขาจะทำยังไงพากันตัดไม้ จะมางัด Skoter เอาไว้มั้ง สงสัยพรุ่งนี้ค่อยมาเอา รอให้มันเป็นน้ำแข็ง มุมนี่ก็วางแผนกัน เฮ้ยทำไงว่าเท่าขึ้นไม่ได้ เอาขึ้นไม่ได้วันนี้ก็เอาไม้ดันเอาไว้พรุ่งนี้ก็ ดันเอาไว้ให้ Skoter มันขึ้นสูงๆ ตอนแต่เช้ามืดให้มันหนาวเป็นน้ำแข็งเราค่อยมาครับ ถ้าเอาไม่ขึ้นไม่ได้อีกก็ ร้อนนะร้อน ให้น้ำแข็งละลายค่อยเอาเรือครับ มามุดเอา แล้วค่อยเอา Skoter ไปซ่อม หรือปล่อยทิ้งไปเลย
Ja, det sitter ju fast också.
Lite upp med min andra fot. Jag har gått igenom för dig.
เฮลิก ใช้รถ Skoter สองคัน ดึง คอยดูขึ้นมาได้ไหม เย้ โอ้ย อุ้ย Herregud. เย้
Nej.
Som jag är just nu.
หมดแรง เอาคืนได้แล้วคันที่สอง
Varför hjälpte inte du dem?
เสียงว่าเบิดแรง เอาคันที่สองคืนได้แล้ว
Jo, jo. Ja, men då så.
Varför det?
Jag ska köpa en vattenskoter.
Vi hörs. Nej, nej.
ฮะ
Jo.
Saknar de dig redan? Åh, nej, det var coola kusin.
Men badtunnan värmare.
Jävlar vad det plaskar. <laughs> Nu känner man.
Det känns som det. Va?
Nu känner man uppe.
Må du få värma det.
<laughs> De var ju tunga och jävel.
Nu drar vi hem.
Jo.
Är du blöt?
Det kan du skriva. Men jag har nog känt
ไปเตรียมตัวกลับบ้านกันเลยเด้
Ja, det känns det.
Men då har ju varit några timmar extra i.
เอาคืนได้แล้วก็
Mamma, ska du åka med pappa? Jag ska gilla här själv. Jag stänger här. Eller varm.
Jag såg ju när det satt.
โชคดีไปกลับบ้านได้แล้ว